หลังจากที่มีสาวไทยคนหนึ่งเดินทางไปทำงานที่โอมาน แต่ปรากฏว่าเอายารักษาโรคที่มีส่วนผสมของยาเสพติดเนี่ยเข้ามาในประเทศ
ครับ
ซึ่งมันผิดกฎหมายนะคะ ก็ถูกตำรวจคุมตัวเอาไว้ แต่ว่าล่าสุดนะคะ หลังจากที่ต้องถูกจองจำอยู่ที่คุกโอมานนานถึง สี่ เดือน ก็ได้รับการประสานช่วยเหลือจนเจ้าตัวได้เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ จากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ คุณสุนทรีเนียมกลางอายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นชาวพิษณุโลกเดินทางมาที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ขอให้ช่วยเหลือลูกสาว ก็คือนางสาวรสสุคนธ์ เนียมกลาง หรือว่าน้องจ๋าอายุ สามสิบสอง ปี คือคุณจ๋าเนี่ยเดินทางไปหาเพื่อนแล้วก็ไปทำงานที่ประเทศโอมาน แต่ต่อมาถูกตำรวจคุมตัวได้ที่สนามบินนะคะ แล้วก็ถูกคุมขังในคุก เนื่องจากการเดินผ่านเครื่องสแกนเนี่ยเขาไปพบยารักษาโรคประจำตัวจำนวนมาก แล้วยาบางตัวเนี่ยคือมีส่วนผสมของสารตั้งต้นยาเสพติด ไม่มีเอกสารรับรองจากทางแพทย์ค่ะ เธอก็เลยถูกคุมตัวไว้
ครับที่ผ่านมาเองหลายหน่วยงานก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับจนเมื่อวานนี้ครับเธอก็ได้ออกจากคุกที่โอมานนะครับถูกปล่อยตัวเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยก็กลับไปที่บ้านที่พิษณุโลกนะครับบรรยากาศนะครับช่วงที่คุณรสสุคนเนี่ยเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เองก็ไปรอรับนะครับทั้งสามคนก็สวมกอดกันนะครับไม่เจอกันนานแล้วคุณสานี่นำพวงมาลัยนะครับไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับที่ผ่านมาเองเธอก็รู้สึกว่ามันอยู่ตั้งติดคุกถึงสี่เดือนน่ะก็ไม่เจอหน้าคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ค่ะ ค่ะคือนานมากนะแล้วไปอยู่ต่างแดนด้วย
ใช่ครับซึ่งเธอเองก็บอกนะครับว่าต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยให้ความช่วยเหลือจนสามารถออกจากคุกที่ประเทศโอมานมาได้นะครับแล้วก็ฝากไปถึงทุกคนด้วยนะครับว่าโดยเฉพาะคนที่จะเดินทางไปต่างประเทศควรศึกษาข้อมูลของประเทศที่จะเดินทางไปให้ดีนะครับเพราะถ้าหากเกิดปัญหาขึ้นการแก้ไขต่างๆมันค่อนข้างยากหลังจากนี้เธอบอกว่าคงจะกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดนะครับอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะไปบวชชีพราหมณ์นะครับที่วัดใกล้บ้านเพื่อให้จิตใจนั้นสงบลงครับ
อยู่ที่อื่นคุยกันคนละภาษา สื่อสารกันก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง อยากจะพูดอะไรมีความในใจ อยากจะบอกจะเล่าอะไรกับใครให้ใครฟัง ก็คุยไม่ได้พูดไม่ได้ ขอความช่วยเหลือกับใครก็ไม่ได้ เป็นบทเรียนค่ะ หนูก็อยากฝาก ถึงทุกๆคน ที่จะเดินทาง ไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะด้วยยาอะไรก็แล้วแต่ ถ้าจะนำพกพาติดไปด้วย ควรมีใบรับรองแพทย์ ใบรับรองการรักษา ใบการรับรองยา หรือควรจะศึกษาหาข้อมูล ของแต่ละประเทศที่จะเดินทางให้ดีก่อนที่จะไป เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันยากกว่าเดิมค่ะ อย่างของหนูเกือบสี่เดือน ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในคุก แค่วินาทีเดียวหนูก็ไม่อยากอยู่
ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ คนไทยที่จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยคือก็อาจจะดูกฎหมายเบื้องต้นก่อนว่าเขามีข้อห้ามอะไรบ้าง
ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ